ครับ เครื่องเสียง ชุดนี้ ไม่ได้การช่างวิทย์เลิงนกทามาดูหน่อยนะครับเพื่อนๆว่ามันไม่ได้การยังไงแบบไหนอย่างไรต่อสายลำโพงเข้าต่อสัญญาณเข้าเปิด เครื่อง โอ้ไฟโปรเทคไม่เกิดไฟคลิปไม่เกิดก็น่าจะคิดว่ามันน่าจะลองเครื่องเสียงได้ ก็เลยดำเนินการเร่งเสียง
Ku minta beri salam kan dia gadis India, cantik berhadiah, tak tergila-gila, kena scroll dapat kakak subhanallah.
ใช้งานได้ดังดีด้วย หูแตกดังดีมากดังแรงมาก PA 800 นะครับเพื่อนเครื่องเสียงไม่ได้การแต่เปิดแล้วดังดีได้การ แล้วทีนี้หยุดหรือยังยังไม่หยุดครับต้องปัดฝุ่นทำความสะอาดให้ลูกค้าเพราะว่าลูกค้าเอามาเป็นชุดเพราะฉะนั้นแล้วนะครับเปิดดูภายในว่า PA 800 ของ NTS มีอะไรอยู่ข้างในทำไมเขาดังดีจนแทบที่จะหูแตกเลย
Kena scroll dapat kakak subhanallah. I want my love, love, yeah. You tap, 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 tap,
ภายในเป็นแบบนี้
Pandangan pertama.
ในส่วนนี้นะครับเพื่อนครับเป็นทรานซิสเตอร์นะครับวงจรไบโพล่าทรานซิสเตอร์นะครับ โอ้มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากภาคจ่ายไฟเป็นแบบนี้ แรงดันไฟที่หม้อแปลงนะครับ โอ้50 โวลต์นะครับ โอ้4,700 ไมโครฟารัดคูณ2นะครับ ข้างบวกคูณ2ข้างลบคูณ2มี C อยู่4ตัวนะครับนะมันเป็นอย่างนั้นนะครับในส่วนนี้นะครับเพื่อนครับ ดำเนินการไปนะครับ ดำเนินการตรงไหนอ่ะเป่าฝุ่นทำความสะอาดนะครับดูการหมุนของพัดลมนะครับแล้วก็ฝุ่นเยอะๆจัดการออกไปนะครับในส่วนของฝุ่น
I want my love, love, yeah.
เห็นไหมครับภายในเป็นแบบนี้นะเครื่องสวยงามมากเครื่องยังไม่มีการซ่อมยังไม่มีการเสียนะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็ไม่เสียด้วยนะครับ
Pertama di satu
ก็คือนำพาภายในให้เพื่อนได้เห็นนะครับว่า NTS 800 นี่เป็นแบบนี้
kali dia
อุปกรณ์ตัวนี้มีหน้าที่อะไรเนี่ย เขาทำบ้าอะไรตัวนี้ แล้วก็ทำบ้าอะไรเนี่ย <laughs> มีหน้าที่อะไรเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้
Assalamualaikum, kita beri salam.
อุปกรณ์ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ตรวจจับความร้อนนะครับเมื่อความร้อนมากเครื่องก็อาจจะโปรเทคนะครับหรือจะสั่งให้พัดลมหมุนเร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆมันเป็นแบบนั้นนะครับอุปกรณ์ตัวนี้นะถ้าร้อนแล้วปุ๊บก็จะต่อวงจรในสภาวะปกติไม่ต่อวงจรนะครับตัวนี้นะมันเป็นแบบนั้นครับ
Aduh kakak, masa cuma lagi dengan dia.
ในส่วนนี้นะครับ DJ วิสโกกดากพานเพื่อนมาดูนะครับภายในมันเป็นแบบนี้เลย
Ayang kau bantu
แล้วก็จะเอามือมาขยับติงๆด้านหลังมันหน่อย สวิตช์แถวนี้มีปัญหาอะไรหรือไม่อย่างไรไม่เป็นนะครับไม่เป็นนะถ้าเกิดว่าเครื่องกระแทกมันจะเป็นยังไง ไม่เป็นอะไรเลยนะครับเครื่องยังดังดี
Boneka cantik.
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับไม่มีปัญหาเรื่องการกระแทกนะเพื่อน
Hati rasa jaya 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 jaya.
ใช้งานได้
Jaya jaya jaya.
เป่าฝุ่นทำความสะอาดออกนะครับ จัดการไปครับ ไปจัดไปจัดไปจัดไปฝุ่นเยอะ เนี่ยเปิดฝาด้านข้างนี้ออกด้วย นี่เปิดออก เปิดออกแล้วทำยังไงนี่ไงนี่ไงนี่ไงฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนครับถ้าเอาออกได้นะครับลมมันจะพัดผ่านจุดนี้ได้ดีมากนักแล ก็เนื่องจากว่ามันใช้งานมาหลายปีนี่เห็นไหมครับเอาออกครับนี่เอาออกนะครับนะเพื่อนครับถึงขนาดนั้นนะครับ ดูด้านล่างของวงจรไหม ดูด้านล่างของวงจรเผื่อมันมีอะไรหลุดเผื่อมันมีอะไรหลวม จัดไปวงจรเป็นแบบนี้ครับ สวยไหม ไม่เห็นสวยเลยเดี๋ยวล้างหน่อยนึงแล้วก็บัดกรีในส่วนของทรานซิสเตอร์เข้าไปจุดไหนหลุดหลวมดูหน่อย นะครับมันเป็นอย่างนั้นนะพูดถึงนะ นี่คือด้านล่างของวงจร ไม่สวย มันเป็นขังหยางในตาได้ล้างออกหน่อยนะพูดถึงนะครับจุดบัดกรีอะไรต่างๆดูหน่อย โอ้ my god ดูในส่วนของพัดลมเห็นไหมฝุ่นอยู่ที่ใบพัดลมแบบนี้ การระบายความร้อนไม่ได้ผล 1,000,000% เราต้องปัดฝุ่นให้มันได้ 100% ไม่ได้ล้านหรอกเอา100พอ <laughs> จัดไป ครับ ล้างออกก็เห็นจุดนี้นะ มันจะมีจุดแตกจุดที่ตะกั่วไม่เต็มอยู่เงี้ย เห็นไหม มันมีขาไหลนะครับแต่ว่า ตะกั่วไม่เต็ม และบางครั้งบางทีมันมีหนวดตะกั่วนี่แบบนี้ ดูแลนะครับ บัดกรีเข้าไปนะครับพวกขาทรานซิสเตอร์อะไรต่างๆนะจัดไปนะครับแล้วล้างออกนะครับ บัดกรีให้เรียบร้อยนะครับ เวลาเรากระแทกแรงๆนะหรือเวลาเครื่องถูกเคลื่อนย้ายนะครับมันจะไม่หลุดออกกลางทางนะเพื่อน <laughs> จัดไปครับหลังจากที่เราดูแลในส่วนด้านล่างนี้ปัดฝุ่นแล้วเรียบร้อยหมุนน็อตพวกนี้เสร็จเรียบร้อยก็มาดูในส่วนของ Input เช็ค Input มีปัญหาหรือไม่อย่างไรบัดกรีหน่อย มองด้วยสายตาแล้วอาจจะไม่มีปัญหาก็ต้องบัดกรีด้วยเผื่อเขาหลวม แล้วทีนี้ก็ในส่วนของ Output ก็แจ็ค speakon นี้บัดกรีหน่อย4ขาเนี่ย ตัวนี้หมุนน็อตออกมาแล้วเคลือบด้วยตะกั่วแล้วก็ใส่เข้าไปด้วย หมุนออกมานะน็อตมันนะครับเพื่อความคาด เพื่อความไม่เกิดปัญหานี่หมุนมันออกมาแบบนี้เนี่ยอย่างนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วทีนี้ก็เคลือบด้วยตะกั่วนะเคลือบด้วยตะกั่วเคลือบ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 ล้างให้สะอาดแล้วก็หมุนกลับคืนเข้าไปนะเพื่อนเลยเป็นแบบนั้นนะเพื่อความคาด บัดกรีแล้ว เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวผมจะเคลือบให้ดู ก็คือนะครับตรงนี้นะเพื่อนคือจุด ที่จะไปสัมผัสกับเจ้าตัวน็อต แล้วก็เกิดการเชื่อมต่อทางไฟฟ้าผ่านเจ้าตัวน็อตทองเหลืองตัวนี้นะครับ ผ่านลงไปที่ แถบลำโพงด้านหลังขั้วต่อลำโพงด้านหลัง แล้วทีนี้ จุดสัมผัสตรงนี้เนี่ยเขาเป็นตะกั่ว มันเป็นลายวงจรนะครับซึ่งเคลือบตะกั่วไว้บางมาก พอนานวันเข้ามันก็จะบางลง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 นะครับไอ้ตะกั่วตรงนี้เนี่ย เพื่อนครับมันไม่เหมือนคนนะครับ อยู่กันไปนานๆตัวนี้บางลงครับแต่คนเรานะครับอยู่กันไปนานๆมันจะหนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นนะครับท้องมันจะเปดออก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 พุงมันจะยื่นออกยื่นออก อันนั้นมันคนครับ แต่อันนี้มันตะกั่วครับมันจะบางลงบางลงนะครับ จัดไปครับเคลือบด้วยตะกั่ว ผมได้ทำการเคลือบด้วยตะกั่วครับหนาแล้วนะครับ อันนี้เอาจริงเอาจังนะครับ ผมไม่ได้ทำเพื่อเป็นพิธีนะครับ ไม่เหมือนกับการเลือกตั้งนะครับทำเป็นพอเป็นพิธีครับ นี่เอาจริงเอาจังเลย จะไปคิดว่าการเลือกตั้งสสไปหย่อนบัตรลงคะแนนอันนั้นมันทำเพื่อเป็นพิธีครับแต่สุดท้ายแล้วก็ติดสวติดอันนั้นอันนี้เหมือนเดิมจัดตั้งไม่ได้ อันนั้นมันการเมือง อันนี้เอาจริงจังครับเคลือบแน่นๆครับด้วยตะกั่วทีนี้หมุนน็อตเข้าให้แน่นถ้าตัวนี้มันไม่แน่นหมุนเข้าไปอีกนะเนี่ย หมุนเข้าไปอีกนะครับเพื่อให้เกิดความแน่นเอาให้แน่นจริงๆนะครับตัวนี้ไม่เล่น ขั้วต่อลำโพงหลุดหลวมมาใช้งานไม่ได้มีปัญหา วุ่นวายนะครับจัดไปครับผมได้ทำการดูแลจุดบัตรกรี ดูแลพวกฝุ่นอะไรต่างๆออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แน่นแล้วปัดฝุ่นแล้ว ทีนี้อัดเครื่องเขาไม่ได้เสียตั้งแต่แรกมาดูแลเฉยๆ <laughs> เครื่องมันไม่ได้การแต่มันได้การอยู่นะมันไม่ใช่ว่ามันพังนะเนี่ย เอามาดูแลเฉยๆทีนี้ผมก็ลองเครื่อง เพื่อนๆครับมันก็มีเหตุการณ์แบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับเครื่องไม่เสียแต่แกะออกมามาทำมันพังก็มีนะเพื่อน ได้ซ่อมกันมากมายแล้วนะครับไอ้เครื่องไม่เสียนี่นะครับแกะออกมาปัดฝุ่นทำความสะอาดใส่กลับคืนเข้าไปเครื่องเปิดไม่ติดใช้งานไม่ได้มีคนออก มาให้ช่างวิทย์ซ่อมเยอะแยะแล้วนะครับในลักษณะแบบนี้ก็มีด้วยนะครับระมัดระวังในการทำด้วย มันดังแรงมากมันดังแรงมากโอ้โห
Pandangan pertama. Assalamualaikum, saya beri salam. Gandia, gadis India, dia kena scroll.
ATS
Aduh subhanallah.
PA 800
I wanna love, love, yeah. Stop, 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 stop.
เพื่อนๆครับ ทีนี้ในส่วนของมิกในชุดเครื่องเสียง มันไม่ได้การนี้มันจะเป็นยังไงมันดังอยู่ ดังทุกช่องเลยมันได้การอยู่
Assalamualaikum, saya beri salam. Gandia, gadis India, cantik berhadiah, santai.
แล้วทีนี้ผมก็ดำเนินการตรวจเช็คต่างๆ
I wanna love, love, yeah.
ไล่ไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
Tapi merdeka kakak.
ก็ดังครับดังครับดัง
I'm such a
ทีนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วก็แค่เป่าฝุ่นทำความสะอาดทีนี้ก็ตามไปดูในส่วนของแจ็ค ของเขาปัดฝุ่นออกทำความสะอาดครับเพื่อน มันน่าจะที่มีฝุ่นเยอะนี่แหละมันถึงไม่ได้การครับเพื่อน ช่างวิทย์เลิงนกทาคงต้องจากไปครับ แล้วก็เก็บเข้าแหลกให้เรียบร้อยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปเครื่องเสียงไม่ได้การดังได้การดี ต้องลาจากไป พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ต้องลาจากไป ขอเป็นแรงใจครับ
อยู่ห่างเพียงไรเธอเราจะใจไม่ไกลสุดคู่เกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมอ บุญสักไม่นานฉันดูหนักหนาวเราเธอ รู้ไว้เธอก็จะพร้อมทุกกรณี น้ำตาลินจะบินพร้อมกันทุกเมื่อ กันนอนเกลือกันนอน ยอม